สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเก๋ Channel นะคะ กินได้กินดีอร่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำไข่ตุ๋นกันนะคะ ไข่ตุ๋นเนื้อเด้งๆนะคะ เรามาลองชิมกันเลยนะคะ เนื้อไข่เนียนเด้งๆนุ่มๆนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ มาลองชิมกันนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะค่ะ มีไข่ มีต้นหอมผักชี แล้วก็ ข้าวโพดอ่อนแค่นี้เองนะคะ มาค่ะ เราจะมาตอกไข่นะคะ ตอกไข่ เราใช้ไข่4ใบนะคะ วันนี้เพื่อนๆ นี่นะคะ โอเค เราก็ตอกไข่ครบแล้วนะคะ มันมีเปลือกไข่ร่วงลงไปในนั้น เดี๋ยวเราเอาออกก่อนนะคะ เพื่อนๆต้องดูด้วยนะคะ เปลือกไข่มันอยู่ในนั้น เสร็จแล้วเราก็เอาหนังยางมัดนะคะ ทำตำหนิไว้เพื่อว่าไข่มันอยู่แค่นี้นะคะ ไข่เนี่ยค่ะ แค่นี้นะคะ เพราะเราจะใช้อัตราส่วน น้ำนะคะ น้ำที่จะใช้เนี่ยสองเท่านะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้1 แล้วก็อีกเท่าหนึ่งนะคะ ในการทำไข่ตุ๋นนะคะ เพื่อให้เนื้อไข่เนี่ยเนียนเด้งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตีไข่นะคะ ตีไข่เนี่ยก็ไม่ต้องให้ฟูเหมือนกับไข่เจียวนะคะ ตีไข่พอประมาณนะคะ เพราะเราจะเอาไข่ให้เนื้อเด้งๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาไป ซีอิ๊วขาวนะคะ 3 ช้อน แล้วก็ ใครจะใส่อะไรนะ ผงปรุงอะไรก็ได้นะคะ ผงปรุงรสหรือซอสก็ได้ แต่ว่า ระวังมันจะเค็มนะคะ ก็แต่เราอะใช้แค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องตีมากนะคะ พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ ข้าวโพดอ่อน อันนี้เราจะกรองนะคะ ใช้กระชอนกรองนะคะ กรองเนื้อไข่ไม่ให้มัน เนียนนะคะ เพราะว่ามันจะมีเศษ ไข่ขาวนะคะ ที่เป็นก้อนๆอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็เขี่ยๆออก เนี่ยนะคะ เนื้อไข่จะเนียนเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วตามด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะคะ ข้าวโพดอ่อนเนี่ยพอดีจริงๆใช้แครอทสีจะสวยกว่านะคะ แต่แครอทไม่มี <laughs> เลยก็ใช้ข้าวโพดอ่อนแทน ข้าวโพดอ่อนมันก็ สีมันก็จะเหลืองเหมือนกับไข่นะคะ ก็น่ากินอยู่เหมือนกันนะคะ มาค่ะ เรามาดูน้ำที่เราตั้งไว้นะคะ เราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เดือด พอเดือดจัดๆเนี่ย เราก็เปิดฝานะคะ ทิ้งไว้สัก 5 นาทีนะคะ ให้ซึ้งมันเย็นนะคะ แล้วเราก็ใส่ ถาด ใส่ตัวไข่ตุ๋นของเราเข้าไปนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เราก็จะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ เพื่อนๆ ไข่ ถึงจะสุกนะคะ ก็ประมาณนี้ ก็ยังไงให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ตั้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อนๆในการตุ๋น มาค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งไว้ได้ 15 นาทีแล้วนะคะ เรามาเปิดเช็คไข่กันนะคะ นี่นะคะ เนื้อฟูเด้งเด้งเด้งเลยค่ะ <laughs> หอมมากเลยค่ะ เราก็ใช้ส้อมจิ้มนะคะ โอเค สุกแล้วค่ะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ หอมหอมนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ถ้าเป็นแครอทเนี่ย มันก็จะเพิ่มสีสันให้สวยงามขึ้นนะคะ นี่ น่ากินมากเลยค่ะ เพื่อนๆ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอากระเทียมโรยนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ ก็โรยนิดหน่อยอะค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ เพิ่มความอร่อยแล้วก็รสชาติของไข่ <laughs> นี่นะคะ หอมกระเทียมเจียวอีกต่างหาก เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ลองทำกินกันได้นะคะ มาค่ะ มาค่ะ เรามายกเสิร์ฟตั้งโต๊ะเลยนะคะ นี่นะคะ เนื้อเด้งๆเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินข้าวกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เนื้อเด้งมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขย่าเขย่าแล้วเนื้อก็เด้งเด้งเด้ง <laughs> น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากชอบถูกใจนะคะ อยากลองไปทำกินกันได้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ เนื้อเนียนนุ่มๆนะคะ เนี่ยน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะ เรามากินข้าวกันนะคะ นี่นะคะ ตัก กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ มาค่ะ เรามาลงมือกินข้าวกันนะคะ นี่ น่ากินมากเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> อร่อยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ รบกวนเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ